สิ้นสุดการรอคอยนะครับสำหรับคู่เพชรทนงและนาบิลฮานาน สิ้นสุดในที่นี้นะฮะไม่ใช่ว่าทั้งคู่จะชกกันนะครับสุดในที่นี้นะฮะนั่นก็คือไฟท์ของทั้งคู่นั้น สิ้นสุดลงแล้วทั้งคู่จะไม่ได้ชกกันแล้วนะครับ หลังจากที่เพชรทนงนั้น มีปัญหาในเรื่องของการทำน้ำหนักนะครับ ซึ่งหลังจากที่เพชรทนงได้ขึ้นชั่งไปรอบแรก ทั้งค่าน้ำและน้ำหนักตัวนั้นก็ไม่ผ่านจนทาง ONE Championship นะครับ ให้โอกาสทำน้ำหนักนะครับ แต่ด้วยโหมทำน้ำหนักมากจนเกิน ในที่สุดนะครับก็ไม่สามารถฟื้นทำได้อีกต่อไป น้องโอได้ออกมาโพสต์นะครับว่าได้นำตัวเพชรทนงนั้นส่งเข้าโรงพยาบาล เพื่อทำการพักฟื้นรักษาตัวหลังจากที่เจ้าตัวโหมทำน้ำหนักจนทรุดลง และก็เป็นที่รู้กันนะครับว่าไฟท์ระหว่างเพชรทนงกับนาบิลนั้นก็ไม่ได้ร่วมชกในรายการ ONE Fight Night ยี่สิบหก เช้าวันเสาร์ที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้แล้วนะครับ หลังจากที่แฟนมวยทราบข่าวนั้นก็ต้องบอกเลยนะครับว่าแฟนมวยจำนวนมากนี่ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยต่างแสดงความคิดเห็นในทำนองว่า เสียดายนะครับที่ไม่ได้ชมไฟท์ระหว่างนาบิลกับเพชรทนง ถือว่าเป็นคู่สำคัญคู่ไฮไลท์นะครับที่คนไทยนั้นให้ความสนใจมากกว่าคู่เอกนำรายการเสียอีกนะครับถือว่าเป็นคู่เอกสำหรับคนไทยเลยและเชื่อว่าแฟนมวยทั่วโลกก็อยากจะดูสำหรับคู่นี้นะครับหลังจากที่ประกบมาแล้วนั้นก็ต้องบอกว่ากระแสของคู่นี้เนี่ยมาแรงมากๆซึ่งแฟนมวยค่อนข้างจะคาดหวังนะครับว่าคู่นี้นั้นน่าจะไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น แต่สุดท้ายแล้วนะครับก็มีปัญหาในเรื่องน้ำหนักเกิดขึ้นจนได้ ซึ่งก่อนชกนะครับทางเพชรทนงนั้นมีน้ำหนักก่อนชั่งเนี่ยถึง สี่ กิโลด้วยกัน ซึ่งแฟนมวยหลายคนก็ได้กังวลนะครับว่าจะทำการลดน้ำหนักทันตามกำหนดได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งทางด้านสื่อก็ได้สัมภาษณ์ทางเพชรทนงนะครับ และทนงเองนั้นก็ตอบอย่างมั่นใจนะครับว่าในเรื่องของตัวน้ำหนักเนี่ยไม่มีปัญหาตัวเองสามารถที่จะทำได้แน่นอน เพราะตัวเองนั้นศึกษาในเรื่องนี้มาโดยเฉพาะนะครับ และก็มีทีมงานที่คอยดูแลในเรื่องนี้จึงไม่มีปัญหา เพราะขนาดทางด้านซุปเปอร์บอนนะครับก็ยังบอกว่าเขาศึกษาและเรียนทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬามาเป็นเฉพาะจึงทำให้แฟนมวยนั้นมีความมั่นใจมากๆนะครับ ซึ่งเคสนี้ก็คล้ายกับเคสเดียวกับทางด้านรถถังนะครับ ก็ต้องบอกว่าแฟนมวยของเรานะครับผิดหวังกันซ้ำสองเลยถึงสองคู่ใหญ่คู่สำคัญและเป็นวันใหญ่ทั้งคู่ด้วยนะครับ วันเลขสามตัวกับ ONE Fight Night ซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าการทำน้ำหนักของนักมวยชื่อดังคนไทยของเรานั้นค่อนข้างที่จะมีปัญหาจริงๆนะครับ อะไรคือสาเหตุในการที่ทำให้นักมวยที่เป็นระดับโลกมืออาชีพอย่างนี้ ถึงมีปัญหาในการทำน้ำหนักกับค่าน้ำให้อยู่ตามเกณฑ์ของ ONE Championship นะครับ ซึ่งทั้งรถถังและเพชรทนงเองนั้นก็ชกในศึก ONE Championship มาเป็นเวลานานแล้วนะครับ หลายปีแล้วทำไมยังมีในเรื่องของค่าน้ำและค่าน้ำหนักที่ยังมีปัญหาอยู่ ประเด็นนะครับที่น่าจะเป็นวัฒนธรรมและความเคยชินของนักมวยไทย นั่นก็คือนักมวยไทยของเราเนี่ยเวลาที่ชกรุ่นไหนนะครับ ก็จะชกรุ่นนั้นเลยไม่มีการขยับ บางคนนะครับชกอยู่รุ่นเดิม หก ปี เจ็ด ปี ร่างกายก็โตขึ้นนะครับ และอายุก็มากขึ้นนั้น การทำน้ำหนักมันก็เริ่มยากลำบากมากขึ้นนะครับ ซึ่งนักมวยดังๆของต่างประเทศนั้น ถ้าเขารู้ตัวนะครับว่าน้ำหนักของเขานั้นเริ่มมีปัญหาเริ่มทำการลดยากแล้วนั้นส่วนใหญ่นะครับ ก็ขยับเวทขึ้นไปต่อยรุ่นอื่น โดยไม่ได้มาอาลัยอาวรณ์ในเรื่องของเข็มขัดแชมป์หรือตำแหน่ง ranking ที่อยู่ในลำดับในเวทนั้นนะครับ ยิ่งทาง ONE Championship นะครับมีค่าน้ำด้วยแล้วนั้น การทำน้ำหนักการทำค่าน้ำให้อยู่ในเกณฑ์ตามมาตรฐานของ ONE Championship เป็นเรื่องที่ยากมากนะครับสำหรับน้ำหนักตัวอายุสรีระที่มันเพิ่มขึ้นนั้น ย่อมเป็นปัญหาสำหรับนักมวยนะครับยังไงก็ขอฝากให้ทางนักมวยนะครับ เมื่อเริ่มรู้ตัวว่าตัวเองนั้น ไม่สามารถที่จะทำน้ำหนักอยู่ในรุ่นในเวทเดิมได้แล้วนั้น ก็ต้องพิจารณาเลื่อนขึ้นไปชกในพิกัดที่ใหญ่ขึ้น หรือในพิกัดที่เราสามารถทำน้ำหนักได้สบายนะครับ มันก็ลดปัญหาไปได้ส่วนหนึ่งนะครับ และควรจ้างนะครับโค้ชมืออาชีพจากต่างประเทศหรือในประเทศไทยนะครับ ที่เขามีความชำนิชำนาญในเรื่องของการทำค่าน้ำให้อยู่ตามเกณฑ์นะครับ ซึ่งโค้ชคนนั้นเนี่ยเราสามารถไปศึกษาได้จากก้องธรณีนะครับ หรือจากขอบสมิธในไฟล่าสุดนั้นว่าเขาใช้บริการโค้ชต่างชาติคนไหน ซึ่งสามารถทำน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์นะครับ หากมันมาจากน้ำหนักตัวที่เพิ่มมากขึ้นนะครับและอายุที่มันเพิ่มมากขึ้นนั้น เราเองก็สมควรที่จะพิจารณาขยับเวทไปชกในพิกัดอื่น พอถ้าเกิดว่าเกิดปัญหาในลักษณะประมาณนี้อย่างบ่อยนะครับ ก็จะเกิดความเสียหายกับทุกฝ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความไม่พอใจของแฟนมวยนะครับ ความเสียหายของโปรโมชั่นผู้จัด ความเสียหายของคู่ชกนะครับ ที่ทำการฟิตซ้อมมาแล้วไม่ได้ขึ้นชกนั้น ถึงแม้ว่าเจ้าตัวนะครับจะได้รับรางวัลเงินค่าตัวไปเต็มๆ อันนี้ก็ขอตอบแทน ONE Championship นะครับ เห็นคอมเมนต์หลายคนเหลือเกินนะครับว่าทาง ONE Championship ต้องจ่ายให้เขานะ ต้องจ่ายให้นาบิลนะฮะ เรื่องนี้คุณไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ ONE Championship นะครับถึงแม้ว่านักสู้นั้นไม่ได้ขึ้นชกในกรณีที่ทำค่าน้ำค่าน้ำหนักตัวผ่านเนี่ยสำหรับคนไหนที่ทำค่าน้ำค่าตัวผ่านเนี่ยก็ยังคงได้ค่าตัวเต็มๆเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องไปบอก ONE Championship นะครับ เพราะ ONE Championship เขาเรื่องนี้เนี่ยเขายุติธรรมนะครับ และจ่ายสมเหตุสมผลตรงไปตรงมา ถึงนาบิลไม่ได้ชกนะครับ นาบิลก็ยังได้รับค่าตัวเต็มๆเหมือนเดิม ซึ่งนะครับหากมีประเด็นปัญหาแบบลักษณะน้ำหนักตัวค่าน้ำไม่ผ่านอยู่เรื่อยๆและคู่สำคัญนั้นโดนยกเลิกบ่อยๆนะครับอาจจะทำให้ความน่าเชื่อถือเริ่มลดน้อยถอยลงไปได้นะครับและก็ยังเป็นเป้าให้กับคู่แข่งนั้นโจมตีหรือผู้ไม่หวังดีนั้นปล่อยข่าวไปในทำนองไม่ดีนะครับทำให้ภาพลักษณ์ขององค์กรนั้นดูแย่ลงไปอีกยังไงก็ขอให้นักมวยนะครับหรือทางวันแชมเปี้ยนชิพนั้นอาจจะต้องหามาตรการบทลงโทษที่สมเหตุสมผลสำหรับกรณีที่เกิดกรณีน้ำหนักตัวค่าน้ำไม่ผ่านอยู่บ่อยครั้งนะครับวันแชมเปี้ยนชิพน่าจะต้องเพิ่มโทษนะครับหรือบทลงโทษที่เด็ดขาดเพื่อไม่ให้มีลักษณะประมาณนี้เกิดขึ้นหรือมีมาตรการอะไรที่ดีกว่านี้นะครับเพื่อป้องกันการเกิดปัญหายกเลิกการชกในกรณีที่ค่าน้ำค่าน้ำหนักตัวไม่ผ่านเพราะเรียนตามความจริงๆเลยนะครับในฐานะแฟนมวยนั้นบอกว่าเสียอารมณ์มากๆนะครับขนาดเราดูฟรีนะครับยังไม่ต้องไปคิดในกรณีที่เขาตีตั๋วเข้าไปชมในสนามหรือคนที่ซื้อ pay-per-view จากต่างประเทศนะครับจะมีความรู้สึกยังไงยังไงก็ฝากให้ทีมงานวันแชมเปี้ยนชิพพิจารณาและตัวนักมวยนะครับที่จะทำการขึ้นสู้ในไฟต์ถัดๆไปด้วยก็สมควรที่จะดูแลตัวเองให้ดีนะครับพิจารณาตัวเองน้ำหนักมีปัญหาอะไรยังไงเนี่ยก็ต้องคุยกับทีมงานตั้งแต่เนิ่นๆนะครับไม่ใช่พอมาถามโอ้ยสบายสบายพอสุดท้ายแล้วนั้นทำไม่ได้เกิดเหตุสุดวิสัยก่อนการชกหนึ่งวันอย่างเนี้ยในการที่จะหาคู่มาแทนหรือจะมีการปรับเปลี่ยนแผนก็เข้าใจทีมงานวันแชมเปี้ยนชิพไม่สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ทันท่วงทีแน่นอนนะครับมีอะไรนั้นก็ควรที่จะบอกตามความเป็นจริงคุยกันแต่เนิ่นๆนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเราปิดบังบอกว่าไม่ได้มีปัญหาใดๆและสุดท้ายเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันหรือไม่สามารถทำได้ตามที่พูดนั้นมันเป็นธรรมดานะครับที่แฟนมวยนั้นจะมีอารมณ์และเขาก็มีเหตุมีผลในการที่จะแสดงทัศนคติหรือติเตียนคุณแนะนำคุณได้นะครับเพราะถามว่าแฟนมวยบางคนนั้นเขาก็เกิดความเสียหายในกรณีที่เขาตีตั๋วเข้าไปชมนะครับแม้กระทั่งแฟนมวยนะครับที่รอติดตามจากหน้าจอทีวีนั้นถ้าเกิดว่าแฟนมวยเขาไม่ดูนะครับทำให้ยอดดูลดน้อยลงไปสุดท้ายแล้วองค์กรก็เสียหายในภาพรวมยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับและในกรณีนี้เองนะครับก็มีแฟนมวยนั้นเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากและนี่ก็เป็นความคิดเห็นของแฟนมวยบางส่วนที่แอดมินนั้นได้นำมาเสนอให้แฟนมวยช่อง aek Studio นะครับได้รับชมและรับฟังกันว่าแฟนมวยทั่วไปนั้นเขามีความคิดเห็นต่อเหตุการณ์นี้อย่างไรเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ชุดคอมเมนต์แรกกันเลยนะฮะ เรามาเริ่มกันที่ชุดคอมเมนต์แรกนะครับคอมเมนต์แรกนะฮะรู้ล่วงหน้าเป็นเดือนคือ คำถาม คอมเมนต์ถัดไปนะครับ เรื่อง weight training การลดน้ำหนักและวิทยาศาสตร์การกีฬา ในบรรดานักมวยเพชรทนงโปสุดๆเลยครับ ผมว่ามันมีกลิ่นตุๆโดยเฉพาะคู่ชกอย่างนาบิลที่นักมวยหลายคนนั้นไม่อยากชก คอมเมนต์ถัดไปนะฮะ ทั้งหมดทั้งปวงมันก็ต้องพูดเรื่องความเป็นมืออาชีพนี่แหละครับ มวยระดับนี้คู่ชกผ่านฉลุยทั้งน้ำหนัก และค่าน้ำจะอ้างอะไรก็ฟังไม่ขึ้นนะครับ ผมว่ามาต่อกันที่ชุดคอมเมนต์ถัดไปกันเลยนะฮะ คอมเมนต์ถัดไปนะฮะ ไหนบอกมืออาชีพ คอมเมนต์ถัดไปนะครับ เห็นมาหลายคนแล้วลดน้ำหนักเนี่ย ผมเป็นมืออาชีพแล้วมีปัญหา คอมเมนต์ถัดไปนะครับ ถ้ามันจะลำบากเรื่องแค่จะต่อยกันขนาดนั้นทำไมไม่เปลี่ยนคู่ชกแบบว่าไม่ต้องมีการลดน้ำหนัก อย่างโน้นอย่างนี้ให้มาน้ำหนักเต็มเลย ผมดูแล้วรำคาญมากเลยกับลดน้ำหนักเนี่ย ในเมื่ออยากชกก็หาคู่ชกที่ไม่ต้องลดน้ำหนักมาก เทียบได้ก็จัดเลย หากเป็นความคิดเห็นของพี่คนสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องบอกว่ายิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับ มาเทียบกันเนี่ยมันเหมือนมวยวัดเลยไม่ได้แก้ปัญหาใดๆเลยนะครับ เข้าใจแกนะครับว่าแกคงเซ็งแหละ แกก็อยากจะดูคู่เพชรทนงกับนาบิล แต่เมื่อทั้งคู่ยกเลิกไปนะครับ ก็มีอารมณ์เซ็งๆก็เลยพูดไปในลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็เชื่อว่าแฟนมวยหลายคนรวมทั้งแอดมินนะครับ ก็เริ่มที่จะเซ็งๆแล้วนะครับ หลายคู่มากๆที่ต้องยกเลิกไปเพราะเรื่องน้ำหนักตัวนะครับ ไล่ตั้งแต่รถถังมาจนมาถึงเพชรทนงอีกนะครับ เบื่อจริงๆนะฮะสำหรับคู่สำคัญที่เรารอมาเป็นเดือนแล้วนั้น และสุดท้ายก็ไม่ได้ดูวันต้องรีบแก้ปัญหาจริงๆแล้วนะฮะเริ่มเซ็งๆแล้วและเดินทางมาถึงชุดคอมเมนต์สุดท้ายที่เอามาฝากกันในคลิปนี้นะฮะเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกนะครับผม ทำไมต้องลดน้ำหนักกันเยอะจัง ปล่อยเวทขึ้นไปกันสิ จะได้ไม่ต้องลดน้ำหนักกันเยอะ คอมเมนต์ถัดไปนะครับ เพชรทนงกลัวนาบิล คอมเมนต์ถัดไปนะครับ ช่วงระหว่างการฝึกซ้อมและเตรียมตัว มันจะต้องมีการ test น้ำหนักอยู่เรื่อยๆ นักมวยที่ผ่านการชกมาหลายร้อยไฟต์ความเข้าใจเรื่องการทำน้ำหนักยังไม่ดีพอเลยเหรอครับ คอมเมนต์นี้นะฮะมีเหตุผลมากๆเลย คอมเมนต์ถัดไปคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ อายฝรั่งเขาหลายคนแล้ว มือสมัครเล่นก็ไม่บอก <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าและนั่นก็เป็นเสียงสะท้อนของแฟนมวยนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนั้นก็มีคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันประมาณนี้นะครับ เสียดายและตำหนิในเรื่องของความไม่เป็นมืออาชีพ ซึ่งก็เข้าใจในเรื่องของแฟนมวยนะครับ ที่เขารอคอยรอชมอยู่และเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบประมาณนี้บ่อยๆในศึกวันแชมเปี้ยนชิพเนี่ยแฟนมวยก็อาจจะมีอารมณ์ร่วม เพื่อนๆช่อง aek Studio นะครับมีความคิดเห็นกับประเด็นนี้อย่างไรนะครับ ว่านักมวยไทยนั้นจะทำอย่างไรดี ONE Championship จะแก้ปัญหาอย่างไรดีในเรื่องของการทำน้ำหนัก การทำค่าน้ำจะได้ไม่เกิดปัญหาแบบนี้บ่อยครั้งนะครับ เพราะแฟนมวยนั้นเริ่มเซ็งกันมากๆแล้วยังไงเพื่อนๆพี่ๆก็ลองแสดงความคิดเห็นนะครับ แนะนำคอมเมนต์วิธีการกันเข้ามาได้เพื่อ ONE Championship หรือตัวนักมวยนะครับมีโอกาสเข้ามาอ่านเข้ามาชมนั้น เพื่อจะได้อ่านได้เป็นวิทยาทานนำไปปรับปรุง แก้ไขเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ความเสียหายแบบนี้เกิดขึ้นอีก ยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ แต่ก็ให้คอมเมนต์กันอย่างสุภาพนะครับ ถือว่าเป็นการติเพื่อก่อนะครับ เชื่อว่ามีคนชื่นชม ให้กำลังใจนักมวยกันเยอะแล้วนะครับ เราเป็นสื่อเล็กๆ และขอเป็นสื่อที่พูดตามความรู้สึกจริง ๆ นะครับ เราจะไม่อวยนักมวย ผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ชมนะครับ และยังไงก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามจะไม่พลาดข่าวสารวงการมวยไทยและมวยทั่วโลก อัปเดตสดใหม่ในทุกวันตรงไปตรงมา aek Studio